ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็ วันอังคารที่ สิบเจ็ด กันยายน ซึ่งตรงกับขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน สิบ ปีมะโรง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงดวงรายวันกันก่อนว่า <coughs> ในแต่ละวันนั้นการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในยามไหนที่ดียามไหนที่ไม่ดีถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา วันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวเราแต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาเรียกว่าเป็นยามอัปมงคล ถ้าหากว่าเราออกไปแล้วเราก็จะไม่มีโชคไม่มีลาภจะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอในช่วงของวันนั้น การที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าตื่นนอนตอนเช้า เราจะทำอะไรก่อนถึงจะเป็นสิริมงคลกับตัวของเราเราก็มาฟังคำของโบราณที่ได้กล่าวยกเขาไว้ในช่วงต่อไปนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ และสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะอยู่ในจุดที่ดีการงานของท่านไม่ว่าท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบาก็จะถือว่าทำได้ทั้งนั้นงานที่เข้ามานั้นจะเป็นงานที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการเงินการเงินวันนี้ท่านจะมีรายรับในช่วงของตอนเย็นๆในวันนี้ในเรื่องการเงินก็ถือว่าดีท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่ให้ท่านระวังในช่วงของวันนี้อาจจะมีการโต้เถียงกันในเรื่องของการงานอาจจะไม่ลงตัวกันให้ท่านระวังอาจจะมีปากมีเถียงกันได้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีอำนาจมีวาสนากับตัวของท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ก็รู้สึกว่าดีงานที่ท่านทำนั้นก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าห้างร้านต่างๆก็จะมีผลงานที่ดีเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ในเรื่องการเงินวันนี้ท่านจะมีรายรับในช่วงของตอนสายๆในวันนี้และในช่วงของตอนเย็นจะมีรายจ่ายอยู่บ้างสำหรับวันนี้ในเรื่องคนรักในวันนี้ให้ท่านเอาอกเอาใจเขาบ้างบางทีบางครั้งเขาอาจจะแง่งอนจะทำให้เรานั้นต้องหงุดหงิดเพราะฉะนั้นให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะเหมาะกับการที่ท่านลงทุนไม่ว่าท่านจะขายอะไรในช่วงของวันนี้จะขายดิบขายดีจะมีคนเข้ามาอุดหนุนท่านอย่างมากมายในเรื่องของการเงินการเงินวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่ช่วงของตอนเช้าเช้าแต่พอถึงตอนเย็นๆท่านจะมีรายรับเข้ามาหาตัวท่านในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ท่านอาจจะเจอเนื้อคู่ก็เป็นไปได้ให้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเองอาจจะมีคนมา ยักคิ้วหลิวตาหรือว่ามาแจก ความที่เรียกว่ามาพูดมาจาเป็นภาษาดอกไม้ให้กับท่านท่านก็จงสังเกตเอาเองในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควัน ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวัน สำหรับสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์จะมีอำนาจมีวาสนากับตัวของท่านในวันนี้ ในเรื่องการงานการงานนั้นถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ในท่านระวังอาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเอาไว้ในเรื่องของการงานในวันนี้ในเรื่องการเงินการเงินวันนี้จะมีคนนำเงินมาให้ท่านในช่วงของตอนกลางวันหรือในช่วงของตอนสายๆในวันนี้ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน สำหรับในเรื่องของความรักวันนี้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในช่วงของตอนเย็นๆในเรื่องของการงานอาจจะไม่ลงตัวกันเพราะฉะนั้น ให้ท่านระวังเขาไว้ให้ดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืน และสำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันก็ให้ท่านระวังอาจจะมีเรื่องมีราวหรืออาจจะความคิดเห็นนั้นอาจจะไม่ตรงกันให้ท่านระวังไว้ให้ดีในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทอง การเงินการทองท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของตอนสายๆแต่พอถึงตอนเย็นๆท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ในเรื่องคนรักคนใคร่ในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเขาเอาอกเอาใจดีจะทำอะไรปรึกษาหารือกันทุกสิ่งทุกอย่างก็แลดูราบรื่นดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ท่านทำงานเกี่ยวกับในด้านของการค้าขายจะเป็นการดีจะมีกำไรกำไรถึงจะมีคู่แข่งก็สู้ท่านไม่ได้ท่านจะขายดิบขายดีในวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงของตอนเย็นๆท่านจะมีรายรับอาจจะต้องจับเงินหมื่นหรืออาจจะได้จับเงินแสนก็ได้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องคนรักคนใคร่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอาจจะเจออาจจะเจอแม่ม่ายหรือว่าพ่อรังก็ได้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้และสีสีที่เป็นมงคลนั้น ก็คือสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้การงานของท่าน การงานวันนี้ท่านระวังถ้าหากว่าท่านท่าน หากว่าท่านทำงานส่วนรวมอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ด้วยความคิดเห็นต่างๆจะไม่ตรงกันถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมกันหลายๆคนให้ท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจาอีกต่างหากอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นได้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องการเงินการทอง การเงินการทองวันนี้จะมีรายรับในช่วงของตอนเช้าๆแต่พอถึงตอนเย็นๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องคนรักคนใคร่ในวันนี้เขาก็เอาอกเอาใจดีจะทำอะไรให้ความปรึกษาหารือจะทำให้ตัวของท่านนั้นมีความสุขต่อไป ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ สำหรับในเรื่องของการงานการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานอะไร ก็ให้ท่านระวังเขาไว้อาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ไม่ว่าท่านจะทำงานที่สูงหรือเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์อันนี้ท่านระวังเอาไว้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องการเงินการทองการเงินการทองท่านจะมีรายรับเข้ามาท่านมากกว่ารายจ่ายในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงของวันนี้ท่านระวังในช่วงตอนเย็นๆอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรืออาจจะมีการเข้าใจผิดกันได้จะทำให้ตัวท่านนั้นเกิดเรื่องเกิดราวอาจจะทะเลาะกันได้ในช่วงของวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามา รับฟังคลิปดวงรายวันของเราในวันนี้จนครบเจ็ดวันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไร ให้ท่านได้ดังสมความที่ท่านมุ่งมา่และปรารถนาจะนึกถึงเงินก็ให้ไหลมาเทมาจะนึกถึงทองก็ให้ไหลมาเทมาอีกเช่นเดียวกันก็ขอให้ท่านจงโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดี